สวัสดีค่ะวิกกี้นะคะ หน้าสดเลยนะคะโอ้แต่หน้าสดจริงๆนะคะ วิกกี้จะมาพูดถึงเรื่องของใบนะคะ ใบกาหลงที่วิกกี้ทำนะคะมี2ประเภทคือใบกาหลงหลงนางนะคะแล้วก็ใบพญากาหลงยันโภคทรัพย์นะคะ ใบพญากาหลงยันโภคทรัพย์เนี่ยนะคะเข้าบูชา199 บาทนานๆทำทีนะคะ อันนี้เนี่ยบูชาไปสักระยะหนึ่งเนี่ยต้องมีการอาบแสงจันทร์นะคะช่วงแรม15ค่ำหรือขึ้น1ค่ำด้วยคาถานาชาลิติ108จบนะคะ เพื่อให้ใบนะคะมีพลังมาอีกครั้งนะคะบางทีอาจจะมีการเบาของพลังลงไปนะคะก็เป็นการปลุกพลังของใบเรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะส่วน2คือใบพญากาหลงหลงนางค่ะ ใบนี้นะคะปกติแล้วเนี่ยนะคะจะแถมไปกับเซต599จุดเทียนเรียกรัก นะคะสำหรับคนที่วิกกี้ให้นั้นนะคะต้องไม่ใช่คู่ กระเทยหรือว่าคู่โทษนะคะเพศที่3หรือเพศทางเลือกนะคะขออนุญาตค่ะโทษค่ะ หรือเป็นเพศใดๆนะคะ แล้วก็เพราะว่าเหตุผลที่ไม่ให้เพราะว่า รักพวกนี้อาจจะไม่ใช่รักตามธรรมชาตินะคะ เลยมีความกังวลว่า เวลาใบนี้นานๆไปต้องทำลายเอาไปทิ้งถังขยะไม่ได้นะคะตัวของผู้ทิ้งเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นแนะนำให้เผาหรือฝังนะคะหนึ่งเลยนะคะเผาหรือฝังถ้าไม่รักแล้วนะคะหมดรักต่อกันแล้วคุณเองใจคุณเองไม่เอาละคุณไปเผาหรือฝังนะคะ2ก็คือให้ไว้ใต้เตียงค่ะ ใต้เตียงนี่จะถามเตียงใครเตียงเอาคำถามนี้เยอะมากฟังนะคะ ไว้ใต้เตียงที่คุณนอนตัวคุณนั่นแหละค่ะนอนนะคะไม่ต้องของเขานะคะ ไว้ใต้เบาะข้างด้านล่างเลยใต้หมอนอะไรก็ได้แต่จริงๆมันใต้หมอนมันจะขยับนะคะ บางคนก็จะบอกว่าให้ใส่ในเนี่ยสมุดเล่มเล็กๆนะคะ เหน็บในสมุดเล่มเล็กๆสักเล่มหนึ่งแล้วก็สอดไว้ใต้เบาะเตียงไปเลยนะคะจะได้อยู่ตรงนั้นถาวรนะคะ คาถา นะคะจะมีให้นะคะด้วยการสวดคาถาเนี่ยนะคะก็จะให้ภาวนาอย่างนั้นแล้วก็หลับไปนะคะแต่หลังๆไม่ต้องแล้วก็ได้ช่วงแรกๆอาจจะต้องทำนิดนึงหรือช่วงไหนที่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยคิดถึงนะคะทำแบบนี้ก็ได้นะคะทำในแฟนคนรักและใช้น้ำมันโยนีคือ3สูตรนี้นะคะ จุดเทียนน้ำมันโยนีใบพญากาใบกาหลงหลงนางมันลิงก์กันมีเหตุผลนะคะว่าการที่เราใช้จุดเทียนเนี่ยนะคะเรียกจิตนะคะ ใบพญากาหลงนะคะเรียกกลิ่นนะคะ น้ำมันโยนีนะคะโปรกรักเชื่อมกันนะคะถ้าคุณไม่ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งอะไรหมดในเซต599มีหมดเลยนะคะ โอเคงั้นวิกกี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ